ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ดีครับ
นี่ วันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ คุณแซนแต่งหน้า หน้าแน่นกว่าเมียอีกด้วย
อืมอืม
วันนี้เขาใส่ เต็มมากกับหน้าเขานะคะ
ใช่
โอ้โห เยอะมาก
ผมรู้สึกหนักหน้ามันก็อยากล้างหน้ามากเลย
ใช่ วันนี้จ๋าก็เลยจะมาล้างหน้าให้แซนนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ล้างเองเนี่ยทุกครั้งเป็นสิวตลอดใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเขาไม่ค่อยเห็นคุณค่าของการใช้ cleansing ของการเคลียร์ผิวก่อนที่จะล้างหน้าอะไรแบบนี้เนาะ หน้าคุณแซนเนี่ยเขาจะแบบค่อนข้างที่จะมาแล้วเขาก็ใช้เครื่องสำอางแบบนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้อุดตันเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ตัวแรกนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Cleansing t e r k i a นี่ มีหน้าที่ช่วยดีท็อกผิว ช่วยเหมือนแบบละลายเครื่องสำอาง ไขมันที่อุดตันนะคะ รวมไปถึงสิวอุดตันต่างๆก็หลุดด้วยนะอ้วนแล้วก็นวดไปแบบนี้
อืม
ตรงนี้หน้าจ๋าไม่ได้เลอะอะไรนะคะหน้าจ๋าโดนสิ่งจิกหน้ามาพ่อเอามือมา
อืม อืม
พ่อพยายามอย่าให้เข้าตานะ เดี๋ยวมันแสบตา พ่อทำแบบแม่เบาๆ ถ้าอ้วนไม่อยากหน้าแก่ อันนี้สำคัญมากนะคะ ถ้าไม่อยากหน้าแก่อย่าทำแรง เวลาคุณล้างคุณทำอย่างนี้
อืม
พ่อทำแบบแม่อย่างนี้
อืม
พ่อทำแบบแม่อย่างนี้
อืม อืม
แล้ววนไปเรื่อยๆ เหมือนแบบรูขุมขนมันเป็นตัว
อืม
V แบบนี้ใช่ไหมคะ Cleansing t e r Clear เนี่ยมันเป็น oil ผสมกับ water มันจะลงซึมลึกเข้าไปอยู่ใต้รูขุมขนทำให้แบบพวกไขมันสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันหลุดออกแล้วเดี๋ยวเราจะเช็ดออกตอนหลัง
อืม
แล้วพวกเครื่องสำอางที่มันกันน้ำกันเหงื่อเนี่ยโอ้โห
อืมอืม
ส่วนตาพ่อหลับนะ แล้วพ่อก็วนแบบนี้ค่ะ
อืม
อย่าให้เข้าตานะ
ไหน
วนแบบนี้ค่อยๆนะคะ
อืม
แล้วเวลาเช็ดนะ
อืมอืม
ก็เช็ดตรงนี้ออก
โอเค
แต่ว่ามันจะมีใต้ตาอยู่ที่ยังเลอะอยู่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะใช้เจจูล้างออกอีกทีหนึ่ง อันนี้เข้าตาไม่ได้นะมันแสบ เห็นไหมโอ้สกปรกมากเลยพ่อดูดิ
อืม อืม
หน้าคุณนะ
นั่นเช็ดจากหน้าหรือเช็ดจากตีนกันนะ
<laughs> รู้ไหมว่าทำไมถึงต้องใช้ทิชชู่เช็ด
ทำไม
ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยเราล้างออกไปเลยเนี่ย
อืม
แล้วมันมีความเป็น oil ใช่ไหมคะพ่อ
อืม
มันจะเป็นการผลัก มันไม่ได้ทำให้แบบ oil มันหลุดออกพ่อนะวะแต่อันนี้มันคือมันเหมือนมันช่วยละลายพวกแบบเครื่องสำอางสิ่งสกปรกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่หน้าเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้วเราเช็ดออกอย่างเงี้ยมันก็ช่วยเหมือนแบบให้มันหลุดออกไปหมดเลย
เออว่ะ ดูดิ
จากที่ดำๆเมื่อกี้เห็นไหมพ่อ
เออ หายหมดแหละ
เดี๋ยวแม่ลองล้างของแม่
เฮ้ย เท่ว่ะ
พอเช็ดหน้าด้วย Cleansing t e r Clear เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เอาเจจูล้างหน้ารู้ไหมว่าเจจูตัวนี้ดียังไง
ดีไง
ตัวนี้นะคะมีค่า pH 5.5 มันอ่อนโยนมากเหมือนแบบสบู่เด็กเลยอะคือตัวนี้เป็นส่วนที่อ่อนโยนมากๆ เวลาเราล้างหน้าเนี่ยหน้าก็จะไม่แห้ง
อืม
ไม่ตึง
อืม
นะคะ เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายหรือว่าเป็นสิวโดยเฉพาะ
แล้วทำไมไม่ใช้สบู่เด็กเลย
มันทำความสะอาดได้ไม่หมด อันนี้มันเป็นสูตรที่ช่วยทำความสะอาดได้ลึกและดีจริงๆแล้วเดี๋ยวเนี่ยดูขอบตาเราเห็นไหม
อืม อืม
เวลาเราแต่งหน้าใช่ไหมบางทีขอบตาเราเลอะอะเราจ๋าเชื่อว่าใครหลายๆคนก็เป็น มันล้างออกไม่หมดใช่ไหม เจจูตัวนี้ช่วยให้ออกหมดเลยค่ะเสร็จแล้วเอาน้ำล้างหน้าก่อนนะคะแล้วก็เอาเจจูนะคะ กดสัก3 จุดอย่างนี้ พอเอาเจจูถูเข้าไปได้เลยเพราะมันเข้าตาไม่แสบ แล้วมันก็จะหลุด เนี่ยค่ะ นี่แหละคือข้อดีของการที่แบบเจจูเข้าตาไม่แสบเนี่ยมันล้างออกหมดเลยนะคะ
แต่ออกแล้วเนี่ยของเขาอ่ะ
เห็นไหม
ดูนะฮะเห็นไหมเฮ้ยออกจริงว่ะ
เจจูตัวนี้นะคะเป็นสูตรรักษาสิวด้วยนะคะคือจะเป็นตัวฆ่าเชื้อสิวนะคะหรือว่าใครที่กำลังจะเป็นสิวเนี่ยใช้ไปปุ๊บสิวมันก็จะไม่ขึ้น
ออก หมดละ
รู้สึกดีมากเลยเอาล้างหน้าลูก
หน้ามันก็จะแบบรู้สึกว่ามันจะเบาๆนะใต้ตา
นี่ หมดแล้วนะจ๊ะ
นะ
ไม่เชื่อสังเกตที่หน้าผากผมได้นะ
ทุกคนเห็นมาว่าจ๋าขอบตาไม่มีดำๆเลยแต่แซนยังมีอยู่เห็นไหมเพราะแซนไม่ยอมถู
ดูดิ
ที่รักเป็นคนที่ล้างหน้าไม่สะอาดแล้วทุกครั้งที่หน้าที่รักเป็นสิวที่รักก็มาบ่น
รู้ หลุด
จ๋ารู้แล้วว่าทำไมแซนถึงเป็นสิวเพราะแซนล้างหน้าแบบนี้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 แล้วมันไม่หมดพอแล้วเวลาเขาเช็ดหน้าเขาให้เช็ดอย่างนี้ซับเสร็จปุ๊บเช็ดได้เช็ดได้แต่ไม่ใช่แบบ เบอร์นั้น มองขึ้นมาก่อน
โอ้ เขาไม่ชอบเลยอ่ะ
ถ้าเธอใช้เจจูนะมันหลุดออกไปตั้งนานแล้วเห็นไหม
ไม่เป็นไรถ้ามันหนูก็ออกเอง
แค่2ขั้นตอนนี้เท่านั้นเองนะคะด้วย Cleansing กับเจจูนะคะใครอยากไม่เป็นสิวนะคะสิวอุดตันทลายออกไปหรือว่าสิวอักเสบไม่เกิดนะคะใช้คู่หูล้างหน้า2ตัวนี้เลยเธอเคลียร์กับเจจูนะคะใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะบ๊ายบาย เหยินนะจะจูบแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ